สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็กลับมาเกี่ยวข้าวที่บ้านนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำปี่จากต้นข้าวแบบนี้นะคะ ซึ่งได้เกี่ยวไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนาของพี่อ้อมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำปี่จากต้นข้าวค่ะ ตัวนี้จะเป็นเคียวนะคะ พี่อ้อมจะใช้เกี่ยวข้าวนะคะ สมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้ววันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำปี่จากต้นข้าวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะตัดต้นข้าวมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแกะส่วนของเปลือกออกค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะตัด ตรงเหนือข้อตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เราก็จะตัดออกไปเลย สมัยก่อนนะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นเคียวนะคะ ในการเกี่ยวข้าวค่ะ ตัวนี้จะเรียกว่าเคียวนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดด้านบนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตัด หลังจากข้อนะคะ ลงมาประมาณ10 เซนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เคียวนะคะ ตัดห่างจากข้อลงมาค่ะ นี่ค่ะ ตัดลึกลงมาเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะ ตัดเข้าไปเล็กน้อยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัด ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เกือบถึงตรงข้อนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ใบของข้าวนะคะ นี่นะคะ แหย่เข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้มีสิ่งอุดตันด้านในนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีขาวๆติดอยู่ด้านในนะคะ ปี่ก็จะไม่ดังค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราแหย่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปิดส่วนนี้ขึ้นค่ะ ให้ทำในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะลองเป่าดูนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ปี่แล้วนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ